สนใจ แต่ไม่รู้ต้องทำยังไง ไม่รู้ต้องทำแค่ไหน เธอจะรักกัน โอ้ โอ้ โอ้
จะยอมไม่แพ้ไม่ทำอะไร ที่จะโทรมาเธอไม่ยอมเปิดใจ เธอรักคนอย่างฉันเพราะฉันนั้น รู้สึกกับเธอมากไป รู้สึกต่อเธอทั้งใจ แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ อยากเป็นคนนั้นคนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ อยากเป็นคนนั้น คนที่เธอมีแต่ข้างกาย อยากจะทำทุกทางเพื่อให้เธอหันมองและสนใจ แต่ไม่รู้ทำยังไง ไม่รู้ทำแค่ไหน เธอจะรัก
รู้สึกกับเธอมากไป แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ อยากเป็นคนนั้น คนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ อยากเป็นคนนั้น คนที่เขาได้มีเธอข้างกาย อยากจะทำทุกทางเพื่อให้เธอหันมองและสนใจ แต่ไม่รู้ต้องทำยังไง
ไม่รู้ทำแค่ไหน
เธอจะรักกัน อยากเป็นคนนั้น คนที่เขาได้มีเธอข้างกาย อยากเป็นคนนั้น คนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ อยากเป็นคนนั้น คนที่เขาได้มีเธอข้างกาย
เดี๋ยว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 
<laughs> เขินอะไรป้า
ไม่ได้เขินมันรู้สึกยังไงไม่รู้มันจั๊กจี้
คนลุกสู้เลยนะ
ขนลุก
แล้วนะหวานไปแล้วนะ
<laughs> อ้าว
อ่ะนั่นไง
นั่นไงตัวร้ายมาแล้ว
อุ้ย
ตัวร้าย
ตัวร้ายนะดูสิว่าใคร angel ใคร devil ดูสีด้วยเออใช่ดูสีด้วย
โอ้โห นี่มาพูดกับณเดชน์กับยาย่าได้ยังไงเนี่ย
ไม่เดี๋ยวนะคิมเบอร์รี่คิมเบอร์รี่
ฮะ เอาคิมเบอร์รี่
คิมเบอร์รี่แต่ว่าคิมเบอร์รี่ต้องไซส์นี้น้อง
อุ้ย ลืมไป
นิ่งนิ่งนิ่งนิดนึงอ่ะนิ่งนิ่งนิดนึง
ไซส์ไซส์ขา
เบาๆ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ไซส์คิมเบอร์รี่
ฝรั่งฝรั่งนะลูกครึ่ง
นี่นี่ก็พระเอกนี่นี่ก็พระเอก
เออ
พระเอกหนังด้วยนะคนเนี้ย
นะ
พี่เต๋าคุยกันไปแล้ว
พูดไปแล้ว
ไม่ใช่รู้ไหมหนังเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
นั่นไงลืมลืม
เรื่องอะไรจอย
เดี๋ยวนะพี่พี่ไม่พี่ไม่รู้ด้วย
ไม่ไม่นะขอดู
อ่ะพูดมา
นึกไม่ออกอ่ะมันหายไปอ่ะ อ๋อ อุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นบอกว่าจะเป็นพี่พี่เต๋าเป็นพระเอกไง โอ้ยขอโทษนะ ผ่านไปเถอะผ่านไป
เอา
ผ่านไปผ่านไปผ่านไป
มุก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 
ลืมมาปะมุกทางนี้
เออจะว่าไปแล้วเนี่ยเราเพิ่งมาอยู่ครบสี่คนบนเวทีแล้วเนี่ย
เออ
ดีใจปะคะ
จะจบแล้วคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย
จะจบคอนเสิร์ตแล้วนะเนี่ย
ยัง
อ๋อยังใช่ไหม
ตกใจตกใจ
ก็ สี่คนนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมเขาเอาเต๋ามาก็ไม่รู้ครับผู้ชายสามเอ้ยผู้หญิงสามคนผู้ชาย
ผู้ชายสาว
ผู้ชายหนึ่งคน
เดี๋ยวคุณก็ให้อยู่เนี่ย
ก็ต้องไม่ต้องขอขอบคุณผู้จัดด้วยไงที่เอาเต๋ามานะเรื่องเต๋าก็จะ
ก็ต้องขอบคุณด้วยนะที่โอเคโอเค
อะไรนะฮะ
ทำอะไรจอย ทำอะไร
โอ้นี่เขาถ่ายรูป ถ่ายรูปอยู่ ไม่เดี๋ยว ขึ้นมาแป๊บนึงแล้วมันเปลืองชุดไงเดี๋ยวต้องเปลี่ยนแล้วมัน
เปลืองชุดอ๋อ
ไม่ได้ถ่าย
งั้นเสร็จงั้นเสร็จคืนนี้ก็ใส่แล้วก็เดินแต่แบบนี้แล้วกัน
ไปเดินไปไปเดินข้างล่างไงไป
ผู้หญิงน่ารักต้องโดนรังแกตลอด
แม่
ตอนเด็กๆตอนเด็กๆต้องพูดตลอดแบบกลับมาบ้านต้องร้องไห้ตลอดว่าพ่อหนูเกลียดผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมทำไมทำไม
เฟอร์บี้เฟอร์บี้มาก ผู้ชายถีบกระโปรงทุกวัน
ก็ดูชุดสิ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ
เฮ้ยพี่จอยพี่จอยแพรรู้เดี๋ยวแพรค่อยบอกแพรรู้ว่าพี่เต๋าว่าพี่จอยว่าอะไร
วัน
ทำไม พี่จอยพี่เต๋ามองพี่เต๋ามองตรงนี้ เราใส่ขาวแล้วเราเห็นชัดไงพี่ดูหลุ
โอ้ยแพรวา
ใจเย็นใจเย็น
อะไรนะเอาใหม่สิเอาใหม่สิเอาใหม่อ่ะหนึ่งสองสาม
ว้า
ไม่เราสวยคนสวยทำอะไรก็ไม่ผิดฉันไม่แคร์
โอ้โห
แต่แต่แต่คนผิดทำอะไรก็ไม่สวนะ
ก็ไม่ไหวนะ
อุ้ยหัวเราะใจเย็นๆลูกหัวเราะ
ไหลโบเวอร์โอเค
จะบอกว่าเราไม่ค่อยได้เจอกันเลยเนาะตั้งแต่ออกจาก
ใช่
ใช่พี่เต๋าหนูไม่เจอกันพี่เต๋านานมากอะ
บ้าน พี่ก็
ก็
อยู่แถวๆนี้แหละ
คือพวกเราก็ทำงานหนักไงเต๋าเขาก็อยู่บ้านเฉยๆแล้วก็แบบมีงานชุกชุมทั้งวันใช่ไหมใช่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 
เฮ้ยใช่คือเรางานเยอะมาก
นี่ก็มีมีพี่คอนนี่ดีใจมากเลยนะแบบโอ้ยมีงานแล้ว
โอ๊ยกันดารมากเลยจ้า ไม่มีวิดีคอนนี่ฉันมีอะไรนะพี่แพรเราก็มีตลอดทุกสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่
เบื่อจังเลยอ่ะไม่มีงานอ่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไม่มีแล้วล่ะที่ว่า
ก็งานเงินก็จะโดนแบนตั้งแต่พูดคำเมื่อกี้ออกไปแล้วล่ะ
ว้าย ก็รอเล่นนะคะจัดได้ค่ะ
สนุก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 นะครับผมก็อยากให้ทุกคนสนุกกันนะฮะ
สนุกสนุกนะคะวันนี้ ถ้าถ้าเป็นไปได้ผู้จัดว่าจะเอามาครบสิบสองเลย
ก็ อ่า
แต่ว่าคิวคิวไม่ได้
ไปจากอิมแพคหรอก
เคคิวไม่ได้
คิวไทยก็ไม่ได้
โอ้ไทยไทยดังแล้วนี้ไทยดัง
คิว
พี่ไทยพี่ไทยดัง
แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
มาก
เสมอจุงเบย
แบบเสมอจุงเบย
เสมอจุ
ร้องได้ไหม
พี่อะลองพี่เต้นดิเต้น
ฮะ
มาแบบ
แบบเสมอจิมหรือว่า
โอ้พี่แพรวเอ้ยพี่แพรว
ไม่ฉันลองได้นะยะฉันขอออก
พี่ไม่พี่อะออกงานกับมันบ่อยไงก็เลยเต้น ก็เลยได้หมด
ไม่ได้เอาลองเสมอจิมนิดหนึ่งสองสาม
แบบ อะไรคือท่าที่เรียบร้อยที่เคยเห็นมา
ก็
โอ๊ย
คือ
เดี๋ยวนี้ลูกทุ่งเอฟเขาท่าแปลกๆกันนั้นเลยนะ
ใครเข้ามาครอบงำไง
ตั้งแต่โกด ตั้งแต่โกดไหลย้อนแล้วเนี่ยมาไทยอีกเสมอจุงเบยอีก
หนักกับทีมนี้หนักมากฉันฉันไปอยู่ฉันไปอยู่กับพวกมันนะเหนื่อยมา
หนักมากใช่ไหม แล้วสวมเขามีไหม
ก
สวมเขามีท่าเต้นไหม
ท่าสงเขายังไงท่าสงเขา
หัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนนี้อ๋อ
ท่าเต้นไม่มีหรอเขาอยากได้ท่าเต้น
ครับ ทำไมทำไมทำไมสวยอ่ะ
ไม่มีเพลงช้าจะมีได้ยังไง
ฮะ แล้วไม่แล้วทำไมไม่เหมือนไทยอ่ะ
หัวใจ ไม่มีไม่มีเป็นคนเรียบร้อยบุคลิกเขาคีบให้อย่างนั้นเขาคีบให้เป็นแบบเรียบร้อยดูเท่ๆเขาคีบเขาคีบ
อ๋อ อีหยังก่อนนะ
คือทำไมต้องแขวนไปหาพี่ไทยตลอดคือพี่ไทยแบบจามจะตายแล้วมั้งตอนเนี้ย
พี่ว่ามันเป็นหวัดแล้วล่ะ
เออ
เขาเป็นซุปตาประจำรุ่นดังที่สุดแล้ว
ใช่ คือหลอกกับพี่อีกอะ
ดูลงรูปอินสตาแกรมแต่ละรูปสิ
เออใช่
นะ
เดี๋ยวก่อนพูดว่าหล่อกับพี่พี่เต๋าพี่เต๋ามีความหล่อเหรอ
ไม่ก็บอกว่าเปล่า
อย่าไปว่าอย่างนั้น อย่าไปว่าอย่างนั้นเต๋าเสียใจ
ขอโทษนะที่พูดปมปมด้อยขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรพี่ชินแล้ว
พี่ดำลงปะเนี่ย
เออใช่พี่ไป
ใช่ปะ
ใช่
ดาว
ดำดำลงดำขึ้น
ดำมาก
ครับ แค่ว่าทำไมต้องใส่รองเท้าแบบนี้พี่ปวดคอ ฉันคุยใจพี่อ่ะ
เออ
หนูอยากมีน่องไก่อะพี่เข้าใจว่าเวลาใส่ส้นสูงเยอะๆแล้ว
ว่าไง
ฉันรู้สึกหายใจไม่ออกนะฉันรู้สึกเป็นหลุมดำนะ
น่องมันน่องไก่ ถ้าหยุดพูดสักทีเถอะ
โอ้โห แต่ละคน
พี่ชาย
สูงทั้งนั้น
หลุมนี้ฉันขุดเองนะ
ได้เธอก็มีคนสองคนเลยนะ
ฉันพยายามจะใส่เสริมส้นแล้วนะทำไมช่วยฉันเลยน่ะฉันจะทำใส่ส้นสูงมา
ดีเหมือนกัน ให้ยืมไหม
ไม่ไหวน่ะ
นี่มันคอนเสิร์ตหรือทอล์กโช
นะ
โอเคนะ
ฉันไม่ชอบร้องเพลงฉันพูดจริงๆนะ ฉันอยากยืนพูดแบบนี้
เดี๋ยวนี้เทรนด์การพูดแบบนี้มันเยอะขึ้นนะ
เยอะมาก
เยอะมากนะครับ
บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะก็คลิกเข้าไปดูใน YouTube นะคะอ่าชื่ออะไรอ่ะคุณทนความเย็นได้แค่ไหนนะคุณจะรู้
แปลว่าเขาคงดูกันทั้งประเทศแล้วมั้งพี่
เราติดมาจากตรงนั้นนะคะ
ใครๆยังไม่ได้ดูบ้างถามนี้ดีกว่า
ให้ตายจะไม่มีใครเลย
นั่นไงเขาดูกันหมดแล้ว
เห็นไหม
เราเพิ่งมาเล่นเชยไหม
ไม่ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ถามว่าพี่เต๋าเคยดูไหมพี่เต๋าว่าเออพี่ยังดูไม่จบเลยอ่ะ คืออะไร
จริงๆยังยังยังดูไม่จบจริงๆดูถึงแค่
ฉัน
อะไรสักอย่างเนี่ยแหละก็
ถึงแค่ใจ
มันนอกมันนอก
จะพูดงี้มีปัญหากับพี่แล้วเนี่ย
ไปเลยไปเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่กล้าเลย
โอเค
พี่ไล่สองคนนี้ลงไปเถอะเราจะร้องเพลง
โอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไป
เชิญ
จะต้องไปเคลียร์พี่ข้างหลังแล้ว
เปิดกล้องจอยไปไหน
พี่จอยไปไหนพี่จอยอยู่กับแพร
อ่ะอยู่พ่นไฟกันบนนี้แล้วกันนะคะเชิญค่ะ
อ้าวเหรอ โอ้โหหงขาวสองคนนี้
สวยไหมคะ
รองเท้าหรือเตะ
สารพระภูมิ
ยัง เราเล่น